สวัสดีพี่น้องจ้า พามาเบิ่งดอกกระดาษค่ะทุกคนค่ะ ปลูกดอกกระดาษก็คิดฮอดบ้านจ้ะพี่น้อง อยู่ไสก็คิดฮอดบ้านจ้า เบิ่งพี่น้องค่ะ ปลูกดอกไม้ไว้ถ้าเบิ่งถ้าชมไปพี่น้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เฮาก็มีกำลังใจสำหรับมื้อต่อไปเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันนี้พี่น้อง หัวแต่เอามาปลูกเด้นี่พี่น้อง มันอยู่ข้างเฮือนเนาะค่ะ นี่เบิ่งดอกมันงามงามพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ ดอกเขารอบทิศรอบด้านเลยค่ะ บ่รู้เนาะค่ะว่าชื่อดอกหยังพุ้น พี่น้องเบิ่ง เบิ่งข้างหลังเทิงกระดอกกระดาษสีขาว สีแดงค่ะพี่น้อง สวนดอกไม้น้อยๆ นี่ล่ะพี่น้อง เวลาข่อยเมื่อยข่อยก็มักมานั่งเบิ่งดอกไม้ ชมดอกไม้ข่อยล่ะพี่น้อง ความสุขเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะ เหนื่อยเราก็พัก แล้วเราก็ไปต่อนะคะ เราไม่เคยท้อค่ะ ให้เบิ่งสวนดอกไม้พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงาน 6 ชั่วโมงพี่น้อง 6 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เมื่อยแฮงพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกินตำบักหุ่งค่ะ หาตำบักหุ่งกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปหาเก็บผักอยู่สวนก่อนค่ะ พ้อกันค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะจ้า บ๊ายบายจ้า